พามาเบิงดอกดาวเรืองค่ะ อันนี้สีเหลืองอารามงามตาจ้ะพี่น้อง เหลืองเหลืองอยากคล้ายๆว่าเหลืองขาวนะคะเนาะพี่น้องเนาะ เหลืองอ่อนๆน่ะนะพี่น้อง อ่อนระทวยแบบนี้นะจ๊ะ ก็มีใจกลางเพิ่นก็มีสีส้มๆนะคะ คนปลูกก็ได้นะคะเนาะ แต่บ่อยู่ตรงกลาง <laughs> น่าจะเฮ็ดเป็นหัวใจได้นี่สงสัยนะคะเนาะ มาอัปเดตนะคะ คนปลูกนะคะเนาะ วันนี้นะคะพี่น้องไม่ต้องไปเที่ยวไกล ไม่ต้องไปเสียค่าบัตรเข้าชมนะคะ มาชมอยู่ตามท้องไร่ท้องนานี่แหละนะคะ พี่น้องเฮ้เห็นบ่ท้องฟ้างามนะคะ บรรยากาศทุ่งไฮ่ทุ่งนาเด้อพี่น้องเด้อเบิ่งแน่พูนโอ้ยอะไรจะขนาดอะไรจะขนาดไหนพี่น้องเอ้ยความงามของดอกไม้ก็คือคนนี่แหละค่ะถ้าบ่แต่งบ่เติมกับบ่งามได้อพี่น้อง พามาชมเด้อพี่น้องเด้อช่องฟ้าสีสวยๆนะคะบ่เว้าหยังหลายยายห้างดอกพี่น้องนะคะ ให้เบิ่งดอกไม้นี่แหละว่างามนะคะขั้นขี้ข้านเว้าก็สิใส่เศร้าเสียงเศร้าดนตรีไปดอกนะคะ แต่ว่าตอนนี้ยังคือคำเว้าออกมาได้อยู่ก็เว้าไปเรื่อยๆนี่แหละพี่น้องจ้าอยู่ทวีปใดก็แล้วแต่นะคะ อยู่ใกล้อยู่ไกลอยู่ไสก็แล้วแต่ขั้นเข้ามาช่องฟ้าสีสวยๆแล้วนะคะ อย่าลืมเด้อค่ะเด้อกด love กดรักกดไลค์นะคะ กดให้เจฟ้าเนี่ยเห็นว่าก็ได้นะคะ เจฟ้าก็พามาชมพามาเบิ่งนี่แหละมีแต่ดอกงามๆจากพี่น้องเพิ่นสิตัดวันพระนี่แหละจ้ะพระเมื่อกี้ตัดบ่ทันเพิ่นว่าก็เลยบ่ได้ตัดนะคะเนาะนะคะแม่ค่ะบ่ได้ไปตลาดก็เลยบ่ได้ตัดก็ได้ดอกบานใหญ่น้อยๆหนึงนะคะ วันศีลนาพุ่นละนะคะ นับไปนะคะก็ตัดได้นะคะเนาะดอกมันบานแบบนี้เฮาก็เอาไว้เอาแนว เพราะว่าเฮาสิปลูกอีกอยู่นะคะ พี่น้องจ้ะนะคะแปลงต่อแปลงนั่นก็พาออกดอกค่ะพี่น้องเห็นปะคะท่านออกดอกท่านจะสมบูรณ์เต็มที่ขั้นแม่นคนกะนะคะ กินบ่ทันกัน กินบ่ทันหมู่หมู่กินหลายเฮากินหน่อยนะคะ กินบ่ทันหมู่แบบนี้นะคะ พี่น้องจ้ะกะพาว่าเบิ่งหมองงามๆซะก่อนนะคะเนาะนะคะ เห็นบ่งามบ่พี่น้อง งามได้นี่ถ้าสิว่าช่องฟ้าสีสวยๆบ่นะคะเนาะฟ้าสวยพามาชมแต่ดอกไม้ดอกไม้เบิดปีเลย <laughs> นะคะ คือคนเก็บดอกกระเทียมนะคะ คือเก็บใบกระเทียมเนาะค่ะเนาะพี่น้องเมืองนอกเหมือนกับบ้านนะคะช่วงกระเทียมกับกระเทียมเจ๊ฟ้ากับดอกดาวเรืองก็สิเอาดาวเรืองเนี่ยลงไปช่องฟ้าสีสวยพี่น้องเอ้ยนะคะอย่าว่ากันเด้อเห็นว่าก็ได้ ผู้มักดอกไม้เพิ่นก็มักเบิ่งได้พี่น้องนะคะ ผู้มักดอกไม้ก็มักเบิ่งได้ เออคือเฮานี่แหละนั่นคือเจฟ้าเด้เนาะเจฟ้าก็มักดอกไม้จ้ะพี่น้องนะคะ สวยงามค่ะงาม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 อีหลีงามอีหลอค่ะพี่น้องจ้ะฟ้าสีสวยๆพามาชมดอกไม้สวยๆด้วยนะคะ พี่น้องจ๋าเห็นแล้วก็สดชื่นแจ่มใสนะคะ ขอบคุณได้หลายกันแล้วกันนะคะ เพื่อนๆพี่ๆป้าๆน้าๆอาๆนะคะ ที่เขามาชมมานับชั่วโมงนำช่องฟ้าสีสวยๆนะคะเนาะพี่น้องจ้านะคะฟ้าสีสวยๆนะคะ พามาชมดอกดาวเรืองนะคะ พี่น้องงามบ่พี่น้องงามบ่นี่โอ้ยนะคะ ถ้าเฮาไปเที่ยวตามสวนนั่นดอกไม้สวนหยังนี่ก็นะคะ ไปหาถ่ายรูปแล้วมาเทื่อมาเห็นสวนเอื้อยเจ้าของแล้วบ่ได้คือจะถ่ายรูปได้อพี่น้องนะคะ เออก็แปลกอยู่เด้ เนาะ <laughs> ก็ เออ แม่นนี่ค่ะพี่น้องจ้ะโอ้ย มึงเนี่ยค่ะพี่น้องมันงามงามค่ะ คนสวยก็ต้องคู่กับดอกไม้สวยขึ้นว่านะคะ แต่นี่ก็คือเป็นบรรยากาศแบบว่า มันแบบว่าเนื้อใดนะคะ มันเป็นบ้านนอกเฮานะคะเนาะอยู่ตามท้องไร่ท้องนานะคะ ปีนี้ฝนมาเร็วนะคะ ดอกไม้ก็งามงามนะคะ แต่ว่าดอกไม้ปลูกดอกไม้นี่ได้เงินได้พี่น้องนะคะ เพราะว่าคนบูชาเนาะค่ะเนาะนะคะเห็นปะสวนดอกไม้นะคะเห็นไหม ค่ะมาชมสวนดอกไม้ค่ะพี่น้องจ้าคลิปนี้จะฝากขอบคุณได้หลายกันละกันเพื่อนๆทุกคู่ทุกคนนะคะเด้อช่องฟ้าสีสวยเฮานะคะ มาค่ะ เข้าไปเบิ่งแล้วก็กดกด love love รักรักไล่ๆให้ก็นะคะฟ้าสีสวยๆน้ำแน่พี่น้องนะคะ โอ้ยงาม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 พี่น้องงาม บอกไว้ด้วยว่างามบรรยากาศแบบนี้ มาถ่ายย่ามมาแรงแห้งงามพี่น้องเอ้ยนะคะ ทำไมผู้บ่าวผู้สาวเพิ่นมาเที่ยวมาถ่ายรูปด้วยว้าตินะคะ หวานแหววนะคะ สวีทกันได้เลยนี่ เพราะว่ามันเป็นบรรยากาศที่แบบว่านะคะโอ้มีความสุขโลดถ้าไผได้มาอยู่ตรงนี้ค่ะ คลิปนี้จะฝากไปสะก่อนนะคะเด้อฟ้าสีสวยไปแล้วจ้านะคะ ฟ้าที่สดใสฟ้าที่งามตาดูยามแมลงบรรยากาศยามแมลงนะคะท้องฟ้ากะนะคะโอ้โหสวยงามค่ะ นี่เห็นว่าสมซื้อก็ว่าช่องฟ้าสีสวยได้อค่ะพี่น้องจ้า โอ้ยมันได้อากาศบรรยากาศมันได้จริงๆนะพี่น้องบอกเลยว่าไม่อยากจะเชื่อเลยนะคะ บอกเลยบอกเลยบอกเลยว่าขนาดไหนขนาดไหนนะพี่น้องจ้าไปแล้วค่ะ